โอ้พี่น้องได้เฮ็ดเอาเองค่ะ ผู้หญิงเฮ็ดเอาเองค่ะ ผู้ชายเพิ่นให้ไปเฮ็ดอันน้ำยาขนมเส้นค่ะ
<laughs>
ผู้หญิงมากางเต็นท์ผู้ชายให้ไปเป็นพ่อครัว
เออ นี่แหละนี่นะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมีแต่รุ่นบุกเบิกค่ะ
มาเนี่ย
เออ
มูลขาค่ะ ดึงมัดพร้อมว่ะดึงมัดสักกันเด้อ
มัดบ่ทันได้ต้องเอายกขางหนึงขึ้นก่อนแม่
ยกขางนึงขึ้นก่อนจังค่อย
เอาเล็กเอาขาค้ำทางหนึงก่อน
เอาขาทางนี้ก่อน โอเค
เอามายกทางพี่
ทางนี้นะคะ
อันผู้ถือเหล็กก็ถือเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข่าขาขามันสามขาสามคนก่อน
ฮะแม่เอาขา
เอาเข้าขาเนี่ยแป๊บนึงเด้อ
มายกขาอีกแม่
นั่นละขานึง
เข้าไปหันไปหันเข้าไปหัน
ขาหนึ่งอยู่ข้างล่าง
เนี่ยยกอันข้างนี่ซอยกันก่อน
อ้าวยกไปป้ายก
จ้า1 2 6
เอ้ย26วะนะ
2 4ไม่สามขาเลย
โอ้ไป
มันจำแล้วบ่มันก็มาจำมาลง
เอาจำจำเด้อแม่มัน
ไปมาคนเอาโอ้เลยค่ะ
โอ้พี่น้อง
อันนี้จำแล้วนะคะ มันไม่มองอยู่แล้วมันแดดน่ะ
ไงไงบักคักเลย
เล็กไปทางได้ยัง
บ่มันคาน็อตมันก็ไปอีกทีนะ
บ่แม่นน็อตโยตีไปได้หัน
นั่นเด้มัดบ่เนี่ย
จำแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดเดี๋ยว
จำแล้วจ้า
มัดก่อนมัดก่อนมันสิมัดบ่ได้ มันคือสิมัดได้บ่นี้จะพูดแต่เตี้ยบ่นี้
มีแต่สาวสับหน่อยเนาะมันสิถึงเนาะ
บ่ต้องมัดก็ได้เอาคืนแล้วจังมัดมันจะ
เอากันแล้ว เออเอาโอเคกันแล้วแต่มัดกันสั่น
บ่ได้บ่ได้มันเป็นสเต็ปของมัน
ขานั่นนี่บ่มัดตะกี้มันขานั่นเด้มันสิดึงมาวะ
มัดหลายล้มล้มล้มจะพัด
เนี่ยว่าคันเอาคืนแล้วมันตรงกัน
แต่สันเฮาเอาคืนเฮาจังอันเฮาคืนเฮาจัง
นั่นแหละแฮงสิดึงยาก มันดึงบ่ได้ มันเป็นสเต็ปของเพิ่นจังซี่
โอ้ยลูกสีโต๊ะแตกแล้ว
โอ้ย ดึงมุมเอา นี่เฮาก็มัดทั้งหลังทั้งล่างเอาทั้งข้างเอา
ตายหรือมัดโบค่ะ
มัดโบค่ะ
มัดตายก็ได้รีบปานมามัดตายหรือมัดโบ
มัดโบบ่เป็นนั่นบ่
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาขาขึ้นไป
หาทางนี้ขึ้นมานี่
ขานั่นมาเนี่ย
ทางนี้มัดก่อนมัดมันสิมัดง่ายกว่ากัน
มัดหลายเด้อมันว่าล้มมาจะได้แก้เฝ้าแก้ขนมแห้ง
โอ้ยบนลมแห้งย่ำเนี่ย
มัดมุมไปพ่อ
มาตะมุม
เพราะอาศัยล้มมาเดี๋ยวเฝ้าแก้
เอาไปป้าออกไปทางนั้นออกไปทางนั้นจะเข้ามาอยู่ทางไหนนะอันตราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมพร้อมอยู่เห็นขาบ่เห็นขาบ่
เรียกขานั่นน่ะ
ขาไผ ขาขาดบ่ทางนี้
ข้างนอกนู้นเนี่ยมุมนู้น
ทางนี้ขาขาดบ่
นู่นนู่นทางนู้นน่ะ
ถือมาถือมามา
ได้แล้ว
เอานับเด้อนับเด้อ1
ป้ามา
2 3เด้อ
เอาเด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยก
เอายกเลยยกเลย
อ้าย
หาหูให้หน่อย
เอาโบแก้วถอยหลัง
มาเด้อ
เอาขึ้นอีกหน่อยค่ะ
มันต่ำ คนยกมันต่ำมันดี
เอาขึ้นอีกแม่มันขึ้นบ่ได้มันต่ำโพด
มันมีแต่ผู้ตำหนิเนาะ
เดี๋ยวหาแนวส่งหาแนวส่ง
อันนี้ต่ำนะค่ะ
เออมันเนี่ยทั้งคุณกันเนี่ยเออ
ไปซ่อนไปดึงไว้อยู่
โอ้ยเสียว
เดี๋ยว
ไปก่อน
เดี๋ยวอันนี้เขาอันนี้โต๊ะ
คุณหน่อยไง
ขาขาขาคุณใต้ใต้โต๊ะใต้
ได้แล้วว่ะ
โต๊ะเซ็ตเด้อ
พอแล้วค่ะไปทางนู้นเลยทางนู้น
ขานี่มาใส่มานี่
โอ้
คนตำหมาตายนี่เนี่ยตกสนามผักนี่น่ะ
สมมติว่าแปลงเด้อบัดนี้ขาเส้นเล็ก
ต้องยกอีกวะนี่วะเนี่ย
โต๊ะค่ะวันนี้นี่เก้าอี้วันนี้บ่อันนี้เอาไปนี่เลยค่ะ
แม่น
นี่เก้าอี้นะให้มันตีนะไปเหยียบ
โอ้ย
อ้าวบัดนี้เขามาอยู่ของกูน่ะ
นะอย่าไปเอานั่นไปเหยียบมันพอดีมันสีลม
มันสูงโพดเนาะ
เออพอดีแล้วมันบ่โพดดอก
เขาไปไว้พี่ได้เสียกลางวิ่งเพียงเสียอาศัย
ตามไรมันจะลงมาลงมาหันดอก
มันหาเทียลมมาแล้วแม่มันเสียว
วันนี้นึกว่าโต๊ะอันที่เฮาเฮ็ดแล้วน่ะเอาว่างนี่แม่น
มากลางพี่อย่าไปกลางพูดแล้วอาศัยแดดมันซองมาพี่เลย
จ้าได้ค่ะได้
วันนี้
แล้วหนูขอโต๊ะอันนี้อีกสองอันเขาสิมาให้ยังไง
เอาอันมัดเฟี้ยงเขาบอกว่าใส่บ่
เอาเสียเสียเดี๋ยวฟ้านี้ฟ้านี้ฟ้านี้
เพราะว่าอันนั้น มัดเครื่องสิเอามาใส่
ไหลพุ่นไหลพุ่นไหลพุ่นอีกไหลพุ่นอีก
จะได้อันโฮม
ไหลไปจำมา
จะได้ห่ม
มันลมแล้วมันต้อง
คนละขาจำประจำกัน
มา
ไป
คนละขา
คนละขาค่ะ
เพราะว่ามันกี่ไล่เป็นที่
ไปใส่อีกวะเนี่ย
จำกันคนละขา
เอาอย่างมันนี่ให้มันติด
เดินมาเดินมา
ให้มันติดอันนี้ไงให้มันติด
เดี๋ยวฟ้าเด้อฟ้าเด้อ1 2 3จับเนี่ยฟ้า
เอาละค่ะป้า
เอายาย
อย่าฟ้าฟ้า
ลูก
ไปย่างเลยย่างเลย ตามมาหมดอ่ะฟ้า
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
มันคือบ่เกินกันเนี่ย
เอาเห็นเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ขานี่นะตีออกแม่มันแรง
ตีออก <laughs> ขานี้ตีออก
ตีออกให้มันงา
เออ
เออ
มันนี่ก็คือเครื่องพวก
อันนี้คือโต๊ะยังเนี่ย
โต๊ะบ้างอาหารไว้ให้กิน
ตัวว่างของเจ้าแล้ว
โต๊ะอาหารคือบ่วางมุมคือวางกลาง
บ่ให้ย่างทั้งพี่แม่ก็คือหมายถึงว่าให้มาอย่างนั้นแม่
บ่
ก็ขยับมาอีกก็ได้
เออเอาวางตรงกลางมันสิได้ย่างสอง
เอา
วันนี้พวกตำบักหุ่งพวกหยังเขาก็
บ่เป็นตาแดดซองบ่
บ่พวกตำบักหุ่งพวกหยังเขาก็เอามาไว้เขาตำเจ้าตำเองเลย
โต๊ะนี่ซุปอีกได้ปะเนี่ยโต๊ะซุปไปข้างหลังปะหน่อยอีกได้ปะ
พ่อบ่ต้องเอาอันนี้ก็ได้หรอกพ่อเก้าอี้บ่ต้องดอกหนูว่า
โต๊ะได้สองตัว
เอามาโลด เออเอาให้เขาเจ้าอย่างนั้นเขาเจ้า จังนั่ง นี่บอกไก่อบโอ่ง นี่บอกโอ่ง
มา
นี่บอกโอ่งสิอบไก่
เอาวางสองอัน
นางมือแล้วมาจัดการฝีมือแล้วนาง
ว้ายพ่อเฮาเฮ็ดต้มน้ำปลาแหม่
จะว่าอีก
โอ้
เฮาบ่ได้อบมันมีไก่แค่เอ้ย
ไม่ได้อบลงคะแนน
ตัวหนึงเฮ็ดอบโอ่งก็ได้ตัวเฮา ตัวหนึงเฮ็ดอบโอ่งตัวหนึงเฮ็ด
เดี๋ยวขอมาหามือก่อน เอิ้นมายังก่อน เจ้าเอิ้นประมาณน่ะ โอ้ยกินเขา โอ้เออจัดแจงเลยกินเลยก่อนต้องกินแล้วบ่
ซิมกันเด้อปลาที่หมักมาใหม่อันบ่เนี่ย
อันนี้ปลานิลเนี่ยที่หมักมาใหม่
เดี๋ยวซิมก่อนเพราะว่าหนูหมักมันสิเค็มมันสิจางส่ำใด
จิ้มเนี่ยมันนัว
นัวแล้วเนาะ ผงชูรสบักหลายหนึง
ไอ้ นั่งลงกินหันรถพ่อ
อันนี้น้ำนะจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วก็พวกเครื่องตำ
เอาว่าตำส้ม
อันนี้สุภัตตาหมักเองค่ะพี่น้อง
มักเองค่ะ
กำไปคกก็อยู่เนี่ย
อันนี้มักเมื่อคืนมันได้เข่าเนื้อ อืม
เนี่ยกินอยู่เนี่ย
ซื้อตะโดนแล้วบ่เนี่ย
ที่บางนึงหั่นล่ะมันก็สิใกล้ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอคนนึง
บอกหอยแม่
จะได้ใส่เขาน่ะ
หอยแม่ไปแต่อ้อมดีค่ะ
อ้อมก็อ้อมอยาก
เนี่ยต้มซุปแล้วเด้อซุปนี่ต้มซุปแล้ว
หอยบ่แม่
อยากซุปนี่ก็ซุปแล้ว
หน่วยไงบ่ มันจอยบ่
บ่จอยบ่จอย
หอยพี่หอยเหรียญหมื่นมันต้อง มันบ่จอยดอกหอยเหรียญหมื่น หอยเหรียญแจ้งมันต้องไปจอย
แม่นแม่นบ่ เดียนมืดกับเดียนแจ้งจังได๋แม่บ่เข้าใจ
เหรียญมืดมันออกหากินบ่ได้เหรียญแจ้งมันออกหากินได้พ่อแม่เพิ่นว่า
วางสันติ
เหรียญมืดมันหากินบ่ได้มันเลยอ้วน
อ้วนอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
หน่วยอ้วนอยู่แมว
อ้วน
แต่อ้อมแซ่บให้
ป้าตักแม่ป้าใส่สมผักขวยอีหยังอะน่ะ
เพิ่นลาบเอาไปเพิ่น
แล้วเอาเนื้อมาให้ละมา
มาเราได้อยู่ไส
ใส่อันนี้ให้ละมา
ไม่ใช่ค่ะแม่ที่ไส ไม่ได้บ่นี่บ่เดี๋ยวไปใส่แม่เอาใส่ตู้เย็นขึ้นไปใส่ เอาไอ้อ่างได้สิ
ปาดปลาอีหยังนี่
เนี่ยปลาบึกอ่ะ
ปลาบึก
เออปลาบึกทะเลเอาปลาบึกกันนั่นโค้งอ่ะ
ปลาเอามาเฮ็ดหยังนี่พ่อ
เอามาให้เฮ็ดกินนี่ล่ะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
หมกเหรอ พุ่นน่ะผัก
เขาจะว่าสิตัว อันนี้คือจุ่มเนื้อหมูเนื้อหยังนี่นะ
สะดุ้งบ่
เฮาเฮ็ด
พานี่ตายอยู่งับงาบงับงาบอยู่หม้องเนี้ย
สินะค่ะ คือว่าเฮาอันแล้วอันเนี่ยมันแล้วบัดนี้ไปจุ่มเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มน่ะเฮ็ดน้ำส้มแล้วไป
ซีฟู้ดบ่
เลยซีฟู้ดเออ
เบิ่งผักแม่งามให้ปลูกเองบ่จ้ะเนี่ย
ปลูกเองเด้สวน
เป็นตากรอบดีให้
กรอบกรอบ กรอบกันยัง
อันนี้อิหยัง
อันไหนล่ะ
ปลานิ่นก็ อิงโอ่งแม่เฮาเฮ็ดไก่อบโอ่งเนาะ <laughs> เอานี่ตัวหนึง
ไก่อบโอ่ง
แต่ว่าเฮาสิได้
มีไก่สองตัว
แต่ว่าเฮาสิได้แยกเครื่องปรุงเด้มันสิยากบ่
เฮ็ดใหม่มันบ่ยากไก่อบโอ่งนี่สิได้มาเฮ็ดไก่สดๆมาเฮ็ดโลด
อันนู้นมีไก่สดเหรอแม่
มี
อยู่ไส
อยู่บ้านก็มีเดี๋ยวจับมาให้สิเฮ็ดบ่คั่วเอาความลกคนเอง มันบ่คือดอกคำมาบ่คือดอกผู้เฮ็ดน่ะ จะไปขึ้นยากว่าไก่ปลาป่าบ่มี
แม่มันถึงสิแต่งตัว มันสิบ่ทัน
แม่แล้วคั่วให้เขาจะมาเอาเครื่องน่ะ
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะเพราะว่า
เขียงอยู่ใส่บ่บัด
อืม
เดี๋ยวถามป้าก่อน ลูกค้าเหรอ
มื้อแลงเด้อพี่น้องพ้อกันอยู่ทางช่อง YouTube เก๋สุพัตตานะคะผู้ที่อยากเห็นนะคะ การละเล่น อีหยังนะแม่
อันนี้ข้าวกล้อง ไปติดโบ
เป็นของขวัญปีใหม่
เป็นของขวัญปีใหม่ ของยายอ้วน
เราเฮ็ดของสมน้ำหน้าคุณบ่
<laughs> จนมันมา
พี่น้อง นี่ไง บัวแก้วโบน่ะ หาโบ
ยายซื้อมาน่ะ
เออ
ใส่กับใส่ยายก็ใส่รถ
เนี่ยเอาเฮ็ดให้นะ
ติดเลยพี่ว่า
ยางมันมีสองอย่าง
พูดเอาไปติดอยู่ห่มบุญแม่
เออเอาไปติดอยู่ห่มพุ่น
ถือไปพุ่นมันแดด
ใส่ละห่มน่ะ
พุ่นเอาไปตั้งอยู่โต๊ะเลย
กลางไว้แล้วน่ะ
เออไป
ถือไปช่วยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ
นี่แหละเอามาใส่
อิงอิงมาถือช่วยเพิ่น น้ำเอาไปน้ำเอานั่นมาสั่นเออ
มาที่พี่เด้อดอกไม้น่ะพวงมาลัยน่ะ
<laughs> พวงมาลัยดอกดาวเรืองวะเธอฉันได้มาลัยแล้ว ดอกดาวเรือง <laughs> ว่านั่น <laughs> โอ้พ่อใจยังเอา
เอามันขาดแม่
อ่ะค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อแลงเด้อค่ะทางช่อง YouTube หมอลำเก๋สุพัตตานะคะ เดี๋ยวเราทำ
ผู้ได้สอง
กัน
ดีหั้นแล้ว เจ้าไผผู้สิได้สอง
เออเก่าออกตัวล่ะ มันสิเสียเปรียบกัน
เสียเปรียบกัน
ก็เอาให้แต่อันนี้ก็ได้จ้ะ
ว่าแต่แก่ผู้มากก็ได้ ผู้เพิ่นมามันหลายคนก็ดอกแม่
บ่
เอาผู้ละอัน
แล้วแต่สิว่า
เอาผู้ละอัน
ถ้าสิแกะ
ได้อยู่ดอก
เอาหันสิผู้ละอันก็เอา